สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเกียนะครับผมสวัสดีนะครับเราก็ได้รับบทเป็น SCP-3008 นั่นเองนะ <laughs> จะบ้าเหรอสวัสดีครับเราอยู่กันในเกม Retail Royale นะครับคุณผู้ชมเกมเกมนี้นะครับมันก็จะเป็นเกมแนว Battle Royale นะครับซึ่งให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดในอีเกียนั่นเองนะแล้วเราก็รับบทเป็นหุ่นรองเสื้อนะครับมาคราฟอาวุธนะครับเก็บของมาไล่ฟาดไล่ฟันกันนั่นเองนะ <laughs> เกิดมาในกล่องไม้เหรอ โอ้ในเมื่อเราเป็นหุ่นรองเสื้อนะเฮ้ยข้างหน้ามีศัตรูอยู่ อันนี้คือโหมันล็อกคือต้องใช้ของเปิดต้องมานั่งต่อยกล่องครับคือมันจะมีของซ่อนอยู่ในกล่องนะคุณผู้ชมโอเคพลังงานอุ้ยได้อะไรมาวะได้ไม้มาหนึ่งแผ่นสำหรับเจ้าเสานี้นะครับเมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะมีวงนะครับบีบออกมานะคุณผู้ชม เพราะงั้นคือ เปิดเลยเดี๋ยววะ เปิดเลยแล้วกัน โอเค <laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมถ้าเราอยู่ในวงก็คือเราจะเจ็บนะครับ ได้ยินเสียงใครมันทุบของอยู่แถวนี้วะ ปกติแล้วนะครับเราจะรับบทเป็นคนใช่ไหมสำหรับวันนี้นะครับเรารับบทเป็น SCP นั่นเองนะ <laughs> 16 คนนะครับที่อยู่นี้เป็น SCP หมดทุกคนนะครับอันนี้ทุบได้ไหมโอเคทุบได้ ทุบทุบทุบเฮ้ยได้ไม้มาคือตอนนี้เราต้องหาโต๊ะค้าไปคุณผู้ชม สวัสดีครับ อู้เจอกล่องพยาบาลว่ะ First Aid แฮ่อุ้ย อะไรอะ Open the security โอ้กุญแจไว้เปิดล่ะ โอเคเราต้องหาห้อง security ว่ะ ไม่มีอะไรเลยนะครับทำไม มันช่างโชคร้ายขนาดนี้วะอุ้ย อะไรวะเนี่ยธนูเหรอ แป๊บนึง <laughs> แล้วมันดูกูได้ของ กูชมทำไมผมได้เป็นเขาเรียกอะไรอะที่ตักน้ำซุปอะ ไอหมอนี่เป็นพวกกันเหรอกูดูมันมีบัฟอาวุธเต็มตัวเลย อย่าเพื่อน ที่ตอนนี้นะครับหลายๆคนคือมีอาวุธกันเต็มเลยแต่คือผมยังไม่มีอะไรเลยเว้ย <laughs> อันนี้คือโต๊ะคราฟแล้วคือสิ่งที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นมีดนะครับแล้วก็ปืนแล้วก็ชุดเกราะคือมันหาของคราฟยากเหมือนกันนะ อุ้ย supply ว่ะ ได้แล้ววะ ได้ปืนเจอกูแน่ไอ้เปรตเอ้ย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 ปืนไม่มีลูก ใครจะไปรู้นะครับคนโง่อย่างเรานะครับอาจจะแชมป์ก็ได้นะคุณผู้ชม <laughs> โอเคคือไม่มีแมปให้ดูนะครับคือผมไม่รู้ว่าวงมันจะบีบไปตรงไหนวะ ถ้าผมเปิดเสานี้อีกเสาหนึ่งนี่คือ มันจะขยายไปถึงไหนวะเนี่ย โอเคเปิดอะไรกันนะ มีคนฆ่าอยู่ด้วย อีเปรตเอ้ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้มันเคาน์เตอร์ได้คือเกมนี้มีเคาน์เตอร์ได้พูดผัก ก็มาสิวะคุณผู้ชมอาจจะมึนมุมกล้องหน่อยนะครับ ผัก ทุบทุบทุบ ทุบ ทุบ <laughs> เรียกกูเหลือห้าอย่าเพื่อนอย่าเพื่อนเรายังไม่อยากตายเราต้องได้แชมป์เราต้องแชมป์ ก็มาสิฟ้าอีเปรตเอ้ย มา โอ้โหอย่าเอ้ย เริ่มเหลือ38เริ่มเหลือ32ครับคุณผู้ชมครับ เอ้ยเริ่มมันรีขึ้นได้ไง อย่าพึ่ง มาดิวะมาดิวะ เราต้องไปหา bandage ต้องไปหา bandage ไม่กูอยู่แล้วเอ้ยอย่าโยมกุ้ง นี่ไงนี่ หยิบของขึ้นมายังตามอีกเหรอ ยังตาม ยังตาม อุ้ยโอ้ ปลื้มเลยนะ โอ้ ไม่ ไอ้หมอนี่คือมันพยายามอย่างสุดฤทธิ์เพื่อจะเอาชีวิตเราเพื่อจะพากชีวิตเรา อ๋อเหลือ13อย่ามาอย่ามาอุ้ยแต่ว่าห้องนี้มีของนะครับผมเสร็จเรา โอ้โหได้ backpack เอามาทำเร็วเนี่ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เริ่มเจอนักสู้ มาดิวะโอ้โหทำไมเราตีมันลบเข้าทีละ3มันมีคอนปอน คุยกันได้ คือเมื่อกี้เนี่ยผมว่าบูปินที่ผมเอาไปเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคุณผู้ชมเพราะงั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็น crowbar ไปแล้วกันนะนี่มันคือสิ่งที่ผมอยากถือที่สุดใน SCP-308 นั่นเอง <laughs> สำหรับปืนยิงตะปูนะมันใช้อยู่ที่เหล็ก3นะครับแล้วก็ไม้15โอเคเอาปืนยิงตะปูมาอันนึงฟาร์มมาผู้ชมเพื่อ crowbar ของเรารู้สึกว่ามันใช้เหล็กเท่าไหร่นะ3หรือ4นะแล้วก็ใช้ไม้นะครับ20อันเพื่อ crowbar ฟาร์มครับสำหรับเกมนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถโหลดเล่นได้ใน Steam นะครับฟรีๆเลยนะ ในปืนยิงตะปูอีกโอ้ทำไมตานี้มัน lucky จังวะเนี่ย มีอะไรไหมโอ้โห bandage ของครบจะจัดตานี้แล้วก็ยาข้างในอุ้ยได้การ์ดว่ะคือสำหรับท่อไปนะผมจะไม่ใช้แล้วกันนะเพราะงั้นคือผมจะเอามันมาย่อยที่ตู้นี้ อู้ สิ่งที่ผมจะ craft ตานี้นะครับก็คือชุดเกราะนั่นเองนะคุณผู้ชมคือผมไม่อยาก craft อย่างอื่นแล้วนะครับนอกจาก อุ้ยเฮ้ย คือเมื่อกี้เครื่องยิงตะปูเรามันหลุดมือเว้ยแล้วคือผมคิดว่าลูกมันหมดแล้วผมเลยไม่เก็บขึ้นมาบ้าคือมันหยิบมายิงเราแบบโคตรรัว <laughs> โอ้มันมี30นัด เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  ไม่รู้มันคือ item นี้ อุ้ยอันนี้เหรอที่เราต้องใช้คีย์การ์ดคือข้างในนะครับมีทั้งลูกโม่มีทั้งชุดเกราะเลย แล้วทำไมคนมัน what มีกูคนเดียวทั้งเซิร์ฟเนี่ยนะ ใครอยากมาทดลองเป็นหุ่นรองเสื้อนะครับแล้วก็ฟาดฟันกันเนี่ยก็ลองดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะว่าจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไรสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ